ข้าวกล่องในมืออันสั่นเทาของผู้รับ และแววตาที่เปี่ยมสุขนั้น ไม่จำเป็นต้องมีคำบรรยาย ก็รู้ว่าเจ้าของมือที่ถือกล่องข้าวพระราชทานนั้น รู้สึกเช่นไร ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้จัดตั้งขึ้นทุกครั้งเมื่อเกิดวิกฤต ประชาชนเดือดร้อนยากลำบาก การเดินทางออกไปทำมาหากินเป็นไปด้วยความยากลำบาก สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ในเบื้องต้นคือข้าวปลาอาหาร ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันให้เกิดครัวพระราชทาน
ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะ ทรงห่วงใยและทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางนะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงพวกนี้นะคะที่เราให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโรงพยาบาลสนามนะคะ การทำอาหารในทุกครั้งพวกเราก็ทราบดีใช่ไหมคะว่ามันก็จะมีทั้งสิ่งที่เรานำมาใช้แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเป็นขยะของเสียออกไปทุกวันในการล้างทำความสะอาดนะเราก็จะต้องมีระบบการสุขาภิบาลที่ดีนะคะว่าจะมีการระบายน้ำแล้วก็จะมีการเก็บขยะแยกขยะในแต่ละวันเนี่ยขยะมันจะเยอะมากนะคะแล้วเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติงานแต่ละวันเราจะต้องทำความสะอาดในพื้นที่ที่เราปฏิบัติงานเอาน้ำมาฉีดในบริเวณที่เราล้างครัวทุกวันหลังจากที่เราฉีดด้วยน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อหลังจากที่ทุกคนกลับไปหมดแล้วนะคะเพื่อที่จะให้เรามั่นใจว่า ครัวของเราจะสะอาดพร้อมในการที่จะประกอบอาหารในวันถัดไปได้อะค่ะโดยวิธีการแจกจ่ายเนี่ยเราก็จะมีผู้แทนจากแต่ละอำเภอนะคะที่จะมารับเพื่อเราจะได้รักษามาตรการในเรื่องระยะห่างนะคะแล้วก็ไม่ต้องให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย ต้องเดินทางมารับเราก็จะกระจายความช่วยเหลือไปตามอำเภอท่านนายอำเภอก็จะรับไปแล้วก็แจกจ่ายต่อไปค่ะ
ในแต่ละวันเจ้าหน้าที่กาชาดทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง เพื่อให้แล้วเสร็จแต่เช้าตรู่สำหรับจัดเตรียมวัตถุดิบตั้งแต่การหุงข้าว เตรียมอุปกรณ์การแพ็ค ไปจนถึงอุปกรณ์ป้องกันความสะอาดของแต่ละบุคคล เวลาผ่านไปสักระยะ อาสาในพื้นที่ก็เริ่มทยอยกันมาตามเวลานัดหมาย เพื่อมาร่วมแพ็คข้าวกล่อง และทุกๆครั้งก่อนเข้าครัวพระราชทาน ต้องจัดการความสะอาดของตนเองเบื้องต้นก่อน ต้องล้างมือ วัดอุณหภูมิ สวมผ้ากันเปื้อน ถุงมือ รวมไปถึงสวมหมวกคลุมศีรษะ เพื่อป้องกันเส้นผมที่อาจจะร่วงลงไปในอาหารได้ เพื่ออาหารทุกกล่องต้องสด สะอาดและปลอดภัย ให้สมชื่อเป็นครัวพระราชทานอุปนายิกา
อาสาสมัครเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะในหลายหน่วยงานด้วยกันซึ่งเราก็จะต้องมีการจำกัดปริมาณของอาสาสมัครที่จะมาช่วยเรานะคะคนที่จะมาช่วยก็จะต้องมีระยะห่างพอสมควรนะคะแล้วคนที่จะมาช่วยเราปฏิบัติการในครัวเคลื่อนที่นี่ก็จะต้องมีการล้างมือใส่ถุงมือสวมแมสแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็ใส่เอี้ยมชุดครัวของเราอะนะคะให้ครบเต็มรูปแบบเพื่อที่จะอาหารปรุงสุกที่จะออกจากครัวเคลื่อนที่ของเรามีความสะอาดแล้วก็ไม่มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคแน่นอนนะคะ
ปริมาณการจัดทำข้าวกล่องปรุงสุกใหม่ไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน ชุด ทุกคนทุกหน้าที่ต่างเตรียมพร้อมเพื่อให้ทันกับเวลาที่กำหนด และที่สำคัญการมอบข้าวกล่องปรุงสุกใหม่ในสถานการณ์เช่นนี้ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทางผู้ให้และผู้รับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองก่อนเข้ามายังบริเวณที่รับหรือมอบข้าวกล่อง ซึ่งจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างในการรับมอบด้วย ในการมอบข้าวกล่องปรุงสุกใหม่นั้น ในส่วนของที่จังหวัดมอบหมายให้รับผิดชอบ จะส่งคนและรถมารับ แต่หากเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ทีมครัวพระราชทาน พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะนำข้าวกล่อง พร้อมชุดทานน้ำใจ ไปมอบให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่จังหวัดได้แจ้งไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่ไร้ที่พึ่ง รวมไปถึงผู้ที่ต้องกักตนไม่สามารถออกมารับของได้ด้วยตนเอง และเมื่อได้รับข้าวกล่องพระราชทาน ก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติยินดี ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนี้ ข้าวกล่องพระราชทานแม้จะไม่ได้รับทุกวัน แต่ก็เป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้ผู้ที่ได้รับ มีพลังที่จะต่อสู้ และก้าวต่อไปด้วยหัวใจพองโต คนรับมีความสุข คนให้ที่ต่างก็หลั่งไหล ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงทรัพย์ เมื่อได้เห็นรอยยิ้ม ที่แม้จะมาพร้อมๆกับคราบน้ำตา ต่างก็มีความสุข หัวใจพองโตไม่ต่างกัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเราทุกคนมีความรักเอื้ออาทรให้แก่กันและกัน ถึงแม้จะมีอีกกี่วิกฤต เราก็จะฝ่าฟันไปได้ด้วยพลังแห่งรักและศรัทธาจากหัวใจของคนไทยทุกคน